ชีวิตคนเรามันไม่ได้ง่ายมันท้าทายเสมอ ความสุขไม่ใช่การมีครบทุกอย่างแต่ความสุขคือการปล่อยผ่านสิ่งที่ไม่จำเป็น เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องอดทนเพราะความจนมันน่ากลัว ถึงวันนี้เป้าหมายยังอยู่อีกไกลเดินไปพักไปแต่ถ้ายังมีลมหายใจยังไงก็ถึง ชีวิตเราเริ่มใหม่ได้เสมอถ้าเราไม่คิดจะล้มเลิก ความพ่ายแพ้จะไม่มีวันสูญเปล่าถ้าเรารู้จักเอามาเป็นบทเรียน พึ่งคนอื่นพึ่งได้แค่ชั่วคราวถ้าอยากพึ่งยาวๆต้องพึ่งตัวเราเอง ผู้ชนะไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลวแต่เป็นคนที่ไม่เคยล้มเลิกในสิ่งที่ตัวเองทำ อย่าท้อกับชีวิตแม้วันนี้มันไม่ดีก็ไม่ได้แปลว่าไม่ดีเสมอไป ไม่ต้องยืนให้สูงไม่ต้องยืนให้เด่นขอแค่ยืนให้เป็นแล้วไม่ล้มก็พอ ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไปแม้กระทั่งความทุกข์ที่เข้ามาแต่เดี๋ยวก็จะจากไป ผู้ที่แข็งแกร่งคือผู้ที่กล้ายิ้มให้ความทุกข์ผู้ที่มีความสุขคือผู้ที่หัวเราะให้อุปสรรค ชีวิตเราเริ่มใหม่ได้เสมอถ้าเราไม่คิดจะยอมแพ้ ชีวิตที่ผ่านมาคือครูชีวิตที่เหลืออยู่คือโอกาส ความสุขทำให้เรามีรอยยิ้มความทุกข์ที่เราผ่านได้ก็เช่นกัน นกไม่กลัวกิ่งไม้หักไม่ใช่มันมั่นใจในกิ่งไม้แต่มันมั่นใจในปีกของมัน คืนใดมืดที่สุดจะเห็นดาวชัดที่สุดวันใดทุกข์ที่สุดจะเห็นว่าใครรักเรามากที่สุด อย่าอ้างต้นทุนชีวิตว่าต่ำกว่าใครผลกำไรขึ้นอยู่ที่ใจและความพยายาม ท้องฟ้ากว่ามันจะสว่างมันก็ต้องผ่านความมืดมิด